ไม่มีอะไร ในที่สุดอะฉันก็ยืนยันเรื่องนึงได้แล้ว ว่าทำไมเฉิงยอถึงคอยตามตอแยฉัน ขอบใจนะฉีหยู ถ้ามีข้อมูลพวกนี้เรื่องที่ฉันถูกใส่ร้ายน่าจะได้เบาะแสเร็วๆนี้นะ อืม เราลืมเขาไปได้ยังไงกัน ในชาติก่อนถึงแม้หมิงซูมอจะเข้ามารับหน้าที่เป็นผู้รับผิดชอบโครงการบ่อน้ำพุร้อนรีสอร์ทแทนเรา แต่เนื่องจากคุณสมบัติของเธอไม่เพียงพอท้ายที่สุดตำแหน่งประธานของเมืองเอสก็ตกเป็นของเฉินกง ฉันแค่ผ่านมาแถวนี้เลยแวะมาดูนะคะ คุณเฉินล่ะคะ ผมงั้นเหรอ ผมตามคุณมายังไงล่ะ วันนี้หมิงซูมอถูกไล่ออกไปแล้ว ความผิดทุกอย่างมาอยู่ที่เธอคนเดียว แต่คนที่คอยบงการทุกอย่างกลับยังลอยนวล เพียงเพราะเขามีที่พึ่งอย่างหวานหยวน แม้เราจะมีหลักฐาน เขาก็ยังจะถูกปกป้อง แต่ฉัน เพียงเพราะฉันไม่ได้อยู่ข้างใคร พวกเขาจึงพยายามจะแย่งชิงอำนาจ และคิดว่าฉันน่ะขวางหูขวางตา ฉันเกลียดความรู้สึกนี้ ความรู้สึกที่ต้องคอยระวังเพื่อนร่วมงาน จะเข้าแทงข้างหลังได้ทุกเมื่อ ครั้งนี้ฉันโชคดีที่ได้พบหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของฉัน ดังนั้นเธออยากจะเลือกข้างหรอ ไม่ แต่ก่อนฉันเคยคิดจะลาออกแล้วไปทำธุรกิจส่วนตัว เปิดบริษัทของตัวเอง ตอนนี้ความคิดนี้หนักแน่นขึ้นกว่าเดิมแล้ว ถ้าอย่างนั้นพี่สาวคิดไว้แล้วหรือยังว่าจะเปิดบริษัทประเภทไหน ยังเลย ชีหยูนายไม่คัดค้านใช่ไหม ปกติแล้วถ้าพูดถึงเรื่องธุรกิจส่วนตัว คนอื่นน่ะมักจะไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ เธอเป็นแฟนของผม ผมไม่สนับสนุนเธอ เพราะใครจะสนับสนุนเธอล่ะ อีกอย่าง ถ้าหากเธอประกอบธุรกิจล้มเหลว จะได้เปลี่ยนให้ผมได้เลี้ยงดูเธออย่างไรล่ะ ทำไมนายถึงได้น่ารักขนาดนี้ แต่ว่ามีคำพูดนี้ของนายก็เพียงพอแล้ว รอจนกว่าโครงการบ่อนน้ำพุร้อนรีสอร์ทเสร็จสมบูรณ์แล้ว ฉันก็จะลาออกทันที ถึงตอนนั้นไม่แน่ว่าฉันอาจจะวิ่งไปสัมภาษณ์งานที่บริษัทฉีให้ก็ได้ อืม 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 อ้ายพี่สาวผมบอกตั้งกี่ครั้งแล้ว อย่าใช้คำว่าน่ารักมาพรรณนาผู้ชายอย่างเด็ดขาด รู้ว่าผู้หญิงที่อยู่ในรูปคือใครไหม รู้ครับ รู้ฉันเรียกนายมาทำอะไรไหม ไม่ ไม่รู้ครับ ทั้งชีวิตนี้ของที่ฉันรังเกียจอยู่มีอยู่สองอย่าง หนึ่งคือการทรยศ สองคือการร่วมสังสรรค์ดื่มเหล้า ฉันเคยร่วมลงทุนเปิดบริษัทกับพี่น้องที่สนิทแต่กลับถูกหลอกจนหมดตัว เพื่อที่จะไล่ตามเขาให้ทันฉันเริ่มใหม่ด้วยสองมือเปล่าและทำให้บริษัทพัฒนามาจนถึงทุกวันนี้ ผลสรุปคือการร่วมงานสังสรรค์และถูกบังคับให้ดื่มเหล้าทำให้ฉันเป็นโรคตับจากการดื่มแอลกอฮอล์ก่อนที่จะกลายเป็นมะเร็งตับ ดังนั้นที่ภรรยาฉันแอบนอกใจไปกับนายแล้วเงินที่ฉันหามาอย่างยากลำบากไปให้นายใช้อยู่อย่างสบายๆแบบนี้ได้อย่างไร ตอนนี้เธอถูกไล่ออกจากบ้านไปอย่างตัวเปล่ากลายเป็นภรรยาเก่าของฉันไปแล้วนายว่าฉันจะจัดการกับนายอย่างไรดี ปประประธานเฉียงผมเลิกกับไปตั้งนานแล้วท่านจะสามารถเห็นแก่ ฉันนึกวิธีที่ดีออกหนึ่งวิธี ที่นี่มีขวดสีขาวอยู่ขวดนึงถ้าหากนายดื่มหมดแล้วสามารถเดินออกไปจากที่นี่ได้ เรื่องที่นายเคยมีความสัมพันธ์กับภรรยาเก่าฉันเขาจะถือว่าแล้วกันไปเป็นอย่างไรล่ะ ดื่มลงไปทั้งขวดผมว่าต้องเกิดภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษขึ้นมาแน่แล้วจะเดินออกไปได้อย่างไร ผู้ที่มีเหตุผลนี้นี่ แต่ถ้าหากไม่ดื่มแล้วก็นายต้องทิ้งอะไรบางอย่างไว้เฉยๆให้ฉันสักหน่อย อย่างเช่นมือที่อยู่ไม่นิ่งของนายทั้งสองข้างนี้ ไม่นะมีอะไรก็พูดกันดีๆสิผมผมดื่ม ยินดีต้อนรับทุกคนที่มาเยือน นับจากวันนี้เป็นต้นไปรีสอร์ทซินไรฮอตสปริงได้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งแล้ว ขอบพระคุณสำหรับการมาของทุกท่านหวังว่าซินไลในตอนนี้จะสามารถนำความประทับใจที่แปลกใหม่มาแก่ทุกท่านได้ จดหมายการแต่งตั้งจะมาถึงภายในเดือนหน้าขอแสดงความยินดีกับคุณล่วงหน้าด้วยท่านประธานเชียร์ คุณก็เช่นกันท่านประธานฉิน ขอแสดงความยินดีกับคุณล่วงหน้าด้วยที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของบริษัทหวังเติง ตอนแรกผมคิดว่าคุณจะไม่ยอมรับการแต่งตั้งซะแล้ว โดยเฉพาะตอนที่คุณซักถามผมว่าทำไมฉินกงถึงไม่โดนลงโทษ ฉันมีความคิดที่จะจากไปโดยไม่บอกกล่าวขึ้นมาชั่วขณะหนึ่งจริงๆนั่นแหละ เพราะฉันไม่อยากจะเข้าไปพัวพันกับการแย่งอำนาจในบริษัทของพี่น้องตระกูลหวังทั้งสอง แต่พอกลับมาคิดดูแล้ว มานั่งถึงตำแหน่งนี้ได้ความสัมพันธ์ก่อนหน้าล้วนพลิกกลับมาหมดแล้ว ตอนนี้เป็นพวกเขาและพวกคุณที่จะต้องมาดึงฉันให้เข้าร่วมพรรคพวกด้วยต่างหาก และฉันก็สามารถเลือกที่จะเฝ้ามองอยู่ห่างๆหรือจะเข้าไปช่วยเหลือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็เป็นได้ สำคัญที่กว่าพวกคุณจะทำอย่างไรกัน พูดถูก ดูเหมือนว่าดื่มไวน์แดงมากไปแน่นท้องเหมือนกันนะเนี่ย ยังมีเวลาอีกสักพักกว่างานเลี้ยงจะเลิกหาที่แอบฆ่าเวลาเล่นสักพักดีกว่า นักเวทมนต์ใหญ่ทะเล้นเกินไปตัวเองยังไม่เก่งพอก็ไปออกจากโรงหนึ่งท้าลงสองแล้วเหรอไปส่งชีวิตเสียเปล่า ได้เป็นความผิดของฉันเอง นักเวทมนต์อ่ะรีบกลับมาตีป้อมด่วนฝั่งตรงข้ามเล่นสาย fighter จะกลับมาจับเธอแล้ว triple kill ฆ่าติดต่อกันสามครั้งอดทนไว้ฉันกำลังจะถึงแล้ว quadra kill ฆ่าติดต่อกันสี่ครั้ง นักเวทฉลาดหน่อยจะได้ไหมถูกจับตลอดจนเหรียญไม่ขึ้นแล้วแล้วจะเล่นยังไงต่อ ฉันไม่ฉลาดพอหรือไงเป็นฝั่งตรงข้ามที่เล็งจะจับฉันอยู่ต่างหากล่ะ นายคูโบเก่งขนาดนี้ถ้ามีความสามารถจริงก็นำทีมให้ชนะสิ แค่เล่นเกมเองต้องจริงจังกับผลแพ้ชนะขนาดนี้ด้วยเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะแอดเขาสำรองไม่มีแผ่นจารึกฉันคงไม่ถูกไล่จับแบบนี้หรอก ยืนเล่นกระทบฝีมือของฉันหาที่นั่งลงเล่นดีกว่า Double kill Triple kill Quadra kill Pentakill ไม่จริงใช่ไหมนำทีมชนะจริงด้วย เคเลนกลางออกหมดด้วยความรวดเร็ว ตุ้ม ตุ้ม Recovery ลูน่า คงยังไม่มือขนาดนั้นเธอคือนักเวทที่เล่นกับฉันเมื่อกี้นั่นหรอ สงบจิตสงบใจ ต้องทำเป็นเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วรีบไปจากที่นี่ผ่านไปสักพักเธอคงลืมเรื่องนี้ไปแล้วเราคงได้รู้จักกันไหม ตุ๊ฟ เธอคงจะลืมไม่ลงแน่ ท่านประธานบริษัทในเครือข่ายหวังเติ้งหรอ ปฏิกิริยานี้ไม่เหมือนกับคนที่จะพาฉันให้ชนะได้เลย แต่ว่าก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย ท่านประธานฉินก็ชอบเล่นเกมเหมือนกันเหรอคะ อืมอืม ถ้าอย่างนั้นเพิ่มเพื่อนกันหน่อยไหมคะหลังจากนี้จะได้เล่นด้วยกันบ่อยๆคุณสุภาพสตรีต้องการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไหมครับ อ๋อไม่ต้องแล้วค่ะ เจอกันที่เรือนกระจกนะ หืม ชิยู รูซี่ ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ได้แถมยังแต่งตัวอย่างนี้อีก ทำไมคุณถึงไม่ใส่เสื้อคลุมมาเกิดไม่สบายขึ้นมาจะทำยังไง ก็ไม่ได้ไปไกลเท่าไหร่นี่ไม่หนาวตายหรอก จะว่าไปที่เรือนกระจกอ่ะก็ต้องมีฮีเตอร์แน่นอนใส่ใส่ถอดๆอ่ะลำบากไหมเล่า ชิยูเชฟขนมหวานของงานเลี้ยงในวันนี้ก็เป็นคุณเองเหรอ อืม ตอนนี้งานเลี้ยงของซินไดเขาเลือกเชฟขนมหวานผมใช้ชื่อปลอมส่งตัวอย่างกับตำราสูตรคนรับผิดชอบชอบใจก็เลยตัดสินใจเลือกผมไป ภายหลังคุณพ่อผมรู้เข้าก็เลยทำอะไรไม่ได้แต่จะทำตามแผนเดิมเสียเงินและเชิญผมมาอย่างเปิดเผยบริสุทธิ์และยึดมั่นในความเป็นธรรม ถูกเชิญกลับมาอย่างนี้ผมก็ถือว่าได้ลืมตาอ้าปากไปสักครั้ง ลูซี่ผมดีใจมากเลย ฉันเองก็ดีใจกับคุณเช่นกัน ชิยูคุณเก่งที่สุดเลย เรือนกระจกแห่งนี้คุณพ่อสร้างให้คุณแม่ตอนครบรอบแต่งงานหนึ่งปีหน้า ดอกไม้ทุกต้นในนี้ก็ล้วนแต่เป็นที่คุณแม่เพาะเลี้ยงเองกับมือเลยนะ แล้วตอนนี้ล่ะ คุณฉีเป็นคนดูแลเหรอคะ อืม พอเขาว่างก็จะมาดู ตอนที่ไปบูชาเซตไหว้ก็จะตัดออกจากตรงนี้ไปหนึ่งช่อห่อไว้ให้ดีแล้วก็เอาไปด้วย ฟังดูแล้วโรแมนติกจัง การตายจากก็ไม่ได้พาคุณแม่ของคุณไปเธอมีชีวิตอยู่ในใจของคุณพ่อลูกอย่างพวกคุณและในสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตมาตลอด ลูซี่ถ้าคุณชอบแล้วก็ ผมก็สามารถปลูกสวนดอกกุหลาบให้คุณสวนหนึ่งได้นะ ลูซี่อยากได้หรือเปล่า อืมอยากสิแต่ไม่ต้องสวนดอกกุหลาบสวนหนึ่งหรอก ฉันอยากได้เพียงแค่ดอกนี้ดอกเดียว ดอกกุหลาบดอกนี้ที่โดดเด่นไม่เหมือนใครก็เพียงพอแล้ว ได้สิ ขอแค่ดอกกุหลาบดอกนี้ที่โดดเด่นไม่เหมือนใครที่สุดนะ